君が死ぬまで僕を存分に
กระสุนวงจักรสองข้างเรียบร้อย สองแสนเจ็ด พันสามปึ๊บปึ๊บโอ้ยโคตรแรง เอาตีทามิเอลด้วยใจมันได้จัดคนนี้ โอ้โห เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกมเจ็ดบาปนะครับแล้วก็คลิปในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำทีมที่น่าสนใจอีกหนึ่งทีมนะครับที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟเอเชียเร็วๆนี้กับทีมนี่เลยนะครับทีมของพระเจ้านะหรือว่าทีมนางฟ้านั่นเองนะครับนำทีมโดยซาริเอลเจ้าเก่านะครับเด็กเตี้ยของเรานั่นเองนะฮะ ก็มีน้องๆหลายๆคนเหมือนกันนะครับได้ถามผมกันเข้ามานะฮะว่าไอทีมนางฟ้าเนี่ยมันเก่งหรือเปล่านะครับมันถึกหรือเปล่าหรือว่ามันแบบโจมตีแรงหรือเปล่านี่เลยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปลงให้ดูนะ แล้วก็แน่นอนนะครับตู้ในอนาคตหรือว่าเป็นตู้หน้าหรือไม่ก็เป็นตู้หน้าๆผมค่อนข้างมั่นใจว่าตู้ซาริเอลแล้วก็ตู้ทรามิเอลเนี่ยมันกำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟเอเชียแน่นอนนะ เราก็แบบว่ามาลองทีมกันดีกว่า คลิปในวันนี้ผมก็เลยจะเอาทีมนางฟ้านะครับไปลง PVP กันให้ดูนะว่าจะเปิดดีหรือเปล่านะครับถ้าเข้ามานะ ซึ่งตาแรกผมจะลงแบบแม่น้ำของก่อนนะ โดยที่ทีมนี้นะครับก็เป็นทีมที่จะไป test ในวันนี้นะฮะมีซาริเอลนะครับเป็นตัว damage มีทรามิเอลนะครับเป็นตัวแท้งอลิซาเบธนางฟ้านะครับเป็นตัวแท้งแล้วก็เป็นตัว sup ด้วยนะครับตัวช่องสี่ก็เป็นลูโดเซียลหรือว่าลูเซียลก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับก็เป็นตัว damage สำรองนะ ส่วนอาหารผมก็จะกินเป็นเพิ่มเลือดนะครับซึ่งพลังต่อสู้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ถือว่าน้อยไหมหรือว่าเยอะไหมเนี่ยก็ถือว่าปานกลางแล้วกันแต่ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยก็อย่างเช่นเคยนะครับกดไลค์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับกดแชร์ด้วยคลิปนี้ มา น้องๆก็ได้เห็นไปแล้วว่าไอ้ที่ผมทำของซาริเอลไปนะครับโพสในชุมชนไปเป็นไงนี่คือผมแบบว่าลงทุนจัดนะครับเอาทั้งพันห้าไปรีนะฮะดูของที่ได้ โอเคนะครับตาแรกนะ เป็นทีมคิงฟ้านะครับเป็นทีม debuff คิงฟ้านะ นี่ก็เป็นทีม meta ของตอนนี้ด้วยนะครับเอเชียนะ เราก็รวมการ์ดมานะครับแล้วก็เปิดโล่มานะฮะ ปึ๊บ เขาเรียกว่าตั้งรับก่อนนะนี่รวมการ์ดไง มันรู้นะฮะจานจานมันรู้ มา ตีมาเพื่อน debuff มา debuff ไม่เข้านะครับติดโล่ชัวร์ นี่ไง debuff ไม่เข้าไงโทษทีว่ะ ต่อยมาเพื่อน ปึ๊บสลิดนะครับ เราก็ตีเฮนดริกเซนไปนะครับเพราะว่าเฮนดี้เนี่ยเป็นตัว key man ของทีมนี้ต้องตีไปก่อนนะนี่นะครับ แล้วก็ตีไปอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็เปิดโล่ไปแล้วกันนะครับเอเซฟปึ๊บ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  แล้วก็
楽しいな。
ปลืด สามหมื่นเก้าไม่ติดคี ถ้าติดคีเนี่ยบอกเลยเจ็บนะครับเมื่อกี้ไม่ติดคีเฉย ไม่เป็นไรนะครับได้อยู่ ดาร์คซาโนนะ มาบมา แล้วก็ ทีมถึกจัดจัดบอกเลยทีมถึกจัดจัดตีไม่เข้าหรอกเพื่อนทีมผมถึกมาก นี่ไงตีไปเดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตีเฮนดี้ไปนะครับขำๆมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเนี่ยติดขี้แรงมาก แล้วก็เปิดโล่นะปรับแล้วก็ตีไปโอเค โอเคไม่ตาย ไม่ตายถ้าอีกหน่อยนี่คือตายแล้วนะครับไม่ตาย ซึ่ง damage ของทีมเนี่ยถามว่าได้ไหมก็ได้นะถ้ามีลูเซลลงมานะครับแต่ว่านี่คือยังไม่มีไง นะซาริเอลก็ถามว่าแรงไหมก็แรงนะครับเป็น damage ตัวเดียวในทีมด้วย แต่ถ้ามีลูเซลจะแรงกว่านี้นะ แต่ตอนนี้เราต้องตั้งรับไปก่อนไงโดยใช้อลิสนางฟ้าเข้ามา มา แล้วก็ใช้นี่นะครับ ซาริเอลตีไปแล้วก็ stun คิงนะครับแต่ว่าเขาก็มีไอตัวนี้คอยล้าง buff อยู่นะ เราตีเฮนดี้ไปเลยนะครับมาแล้วก็ เปิดโล่ไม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 ่นี่ลดเกณฑ์ติไป play safe ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาก่อนนะ แล้วก็ปรับไป แล้วก็ลดเกณฑ์ตินะครับหนึ่งลูก play safe มา โอเคหนึ่งทีไงเพื่อน โอเคไป อีกฝ่ายก็มีลิสนางฟ้านะ แต่ผมมี ulti แล้วด้วยนะครับตานี้ อ่ะโอ้โหแต่ว่าเขาลดเกณฑ์ติผมหนึ่งลูก อย่างชอบเลยว่ะ ตีมาคิงฟ้า ปึ๊บตีรัวๆเราก็ต้องใช้นี่นะครับ stun ไปอย่างนี้นะฮะ เปิด buff ไปนะครับมา แล้วก็ stun คิงฟ้านะ ให้มันเลื่อนการ์ดเล่นๆไป ปึ๊บ ไปหนึ่ง turn ไปเราอ่ะแล้วก็ stun คิงฟ้าสอง turn แต่ดูซิว่าเขาใช้บัญญัติของเซริตหรือเปล่านะครับตาหน้า ยังไงเพื่อน เลื่อนการ์ดหรือเปล่าไม่เลื่อนนะ อ่าเลื่อนการ์ดนะครับแต่ว่าไม่ทันแล้วแหละนะฮะ เพราะว่าถ้าเลื่อนการ์ดเนี่ยเกณฑ์ ulti ก็ลดลงไงนะครับก็ไม่ได้ไง แล้วก็ใช้นี่นะครับเปิดโล่อย่างนี้มาอืม แล้วก็ ulti ไปนะครับขำๆ แล้วก็ซาริเอลนะครับตีสลิดแดงไปนะ เปิดโล่สะท้อนไปก่อนนะครับปรึบมา ปรึบ แล้วก็มา ulti ไป ทามิเอล โป้งไงแปดหมื่นหกไงเพื่อนแล้วก็อ่ะยิงไปปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยนะครับ passive ทำงาน โอเค มายังไงสิ อีกฝ่ายน่าจะลดเกณฑ์ติมานะครับหนึ่งลูกชัวร์ มันยังไงเพื่อนอาการเป็นยังไง หนึ่งลูก ก็รู้เรื่องดิครับหนึ่งลูกอะ่ะ ปรับ ปรับ แล้วก็เปิดโล่ play safe เราก็เหมือนเดิมนะครับรวมการ์ดมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็ stun คิงฟ้าไปนะครับอืม โอเคมาหน่อยแล้วกันแล้วก็ stun ไป ปึ๊บ เรียบร้อย ก็เป็นทีมที่ยื้อพอสมควรนะทีมนี้นะครับถ้ามันนานไปก็ขออภัยด้วยนะฮะมันนานจริงนะครับมันเป็นแบบทีมยื้อไงทีมนี้
お前を敵にしておくのは惜しい。
โอ้โหโอ้ไม่ตายแต่ว่ามันตายแทนหรือเปล่าตายแทนหรือเปล่านี่ไง อยากมาลองดีกับโล่ลิสนางฟ้าไงเพื่อนโทษทีว่ะโล่ผมถึก เราก็ตีคิงฟ้าไป อืมนี่เลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ stun คิงฟ้าไปนะครับ play safe เพราะว่า ulti ของคิงฟ้านี่มาแรง เรียบร้อยคิงฟ้าแตกเรียบร้อยอย่างนี้ก็เล่นง่ายแหละ stun ลิสนางฟ้าไป มา โอเคไปหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ ulti ไปน่าจะตายนะ ปรึบเรียบร้อยนะครับตาแรกก็เป็นไงบ้างอ่ะทุกคน เป็นทีมยื้อแต่ว่ามี damage นะทีมนี้นะครับเป็นทีมที่อาศัยแบบยื้อ turn นิดนึงนะครับ ก็นะตามนั้น มานะครับตาสองนะก็เจอทีมอะไรรอบนี้เจอทีมป่าฟ้าเหรอ ป่าฟ้าเหรอครับผม ใส่ชุดซานตาคลอสด้วย <laughs> โคตรเท่ป่าฟ้านะ แล้วก็รวมการ์ดมาเหมือนเดิมไม่ดีกว่านะครับเอาเป็นยิงเกาเทอร์เขียวเข้าไปอย่างนี้ นะฮะ แล้วเราก็ เปิดโล่แล้วกันนะครับมา ปึ๊บปึ๊บไป แล้วก็หมุนไป spin นี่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 คีทุกดอกไงหกหมื่นห้านะครับแล้วก็เปิดโล่ไป play safe แต่ว่าการ์ดขึ้นถือว่า ก็ค่อนข้างแย่นะแต่ไม่เป็นไรนะครับเล่นได้อยู่มา อาการมันเป็นยังไงทีมป่าฟ้า เปิดโล่นะครับ play safe นะตาม step ของลิสนางฟ้านะครับเปิดโล่มาก่อนแล้วก็เกาเทอร์ตีมาแต่ตีไม่เข้านะครับโทษทีว่ะแล้วก็ตีมา ลึบยังก่อนนะฮะยังก่อน แล้วก็ตีเกาเทอร์เข้าไปนะใช้อย่างนี้ก่อนนะครับอืม ไม่ดีกว่ายิงไปเลยนะครับยิงไปเลยอย่างนี้ แล้วก็เปิดโล่มา แล้วก็ stun เกาเทอร์นะอ่ะนะครับมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปรับเปิดโล่แล้วก็ stun ไป อย่าเพิ่งตายนะเพื่อน ยังไม่ตายโอเค ตอนนี้เกาเทอร์ก็ลดเกณฑ์ติไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าติด stun มาป่าตีมา เขาเปิดโล่อีกแล้วนะครับ play safe แล้วก็ยังไงเพื่อน ตีมาก็ตีไม่เข้าไง ติดไอตัว stand ของทามิเอลไง มา แล้วก็ยิงไปนะครับนี่ไงทามิเอลตีไป รวมการ์ดแล้วกันนะฮะ แล้วก็ stun ไปเหมือนเดิมนะครับอย่าเพิ่งตายนะเพื่อน นี่ แล้วก็ stun ไป หนึ่ง turn หนึ่ง turn ตอนนี้ ulti ก็มาแล้วด้วยสองตัวนะฮะ ยังไงป๋าเขาเรียกเกณฑ์ ulti ของป๋ามาเลยนะรอบนี้ เปิดโล่อีกแล้วนะครับ play safe ซึ่งตอนนี้คือแบบ ป้องกันป่าไม่ได้แล้วนะครับ ต้องเปิดโล่นะรอบนี้ ulti ไปแล้วก็ซาริเอลตีไปอย่างนี้นะครับ อ่ะ จัดการเกาเทอร์เขาไปก่อนนะ เรามาดูกันว่าป๋าเนี่ยถ้า ulti มาเนี่ยจะแรงขนาดไหนนะครับ
どうして
แต่ผมคิดว่าซาริเอลน่าจะตายนะครับตาหน้า แต่ก่อนตายเนี่ยขอสักหน่อยแล้วกันนะฮะ ulti ไป โป้งไงล่ะแล้วก็ยิงไป ปึ๊บเรียบร้อยเกาเทอร์เขาตาย โอเค อีกฝ่ายมีสดิดแดงด้วย มาป่ามาป่าจะ ulti ใส่ใครชูนิ้วขึ้นฟ้าหรือเปล่ารอบนี้ แน่นอนจริงๆนะครับมา
みんなのためです。
เขาก็กางโล่นะ play safe อีกแล้วนะครับแล้วก็ ulti ใส่ใคร ใส่ซาริเอลจริงๆนะครับมา ปึ๊บ โป้งไม่ตายสะท้อนกลับไป ไงล่ะไม่ตาย ไม่ตายนะครับซาริเอลไม่ตายแสดงว่าป่า ulti ไม่ค่อยแรงนะเออ แล้วก็ยิงไปยิงลิสนางฟ้าไปแล้วก็เปิดโล่มา แล้วก็ยิงอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บ โอเคแล้วก็เปิดโล่มา play safe โอ้แล้วก็ โอเคไปหน่อยแล้วกัน หกพันหกร้อย มาป๋ามา เขาเปิดโล่อีกแล้วเปิดโล่ play safe เก่งจัด โล่เขามีเยอะมากอะ่ะคือแบบในมือเขาอะ่ะ แต่คือผมนี่คือไม่มีโล่สักสักแผ่นเลย <laughs> ต้องเรียกว่าสักแผ่นนะครับไม่มีโล่เลยนะฮะ อะไรกันครับเนี่ย เราก็ต้องจัดการอลิสนางฟ้าเข้าไปก่อนนะครับ โอ้โหดูการ์ดอย่างเกลือ ถามจริงเพื่อน จะเล่นอย่างนี้จริงๆเหรอการ์ดในมืออ่ะตีไป เปิดโล่มา
諦めるのはまだ早いです。
ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วก็ โอเคไง แสดงว่าตอนนี้คือป่าเขาเนี่ย มีพลังต่อสู้ที่น้อยกว่าตัวของลูเซลนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าสดิตเนี่ยจะมีพลังต่อสู้ที่เยอะกว่านะครับน่าจะ ห้าหมื่น ขึ้นไปนะ โอเค มา ulti ไปเลย ulti ไปเลยฉันเลือกนาย แล้วก็ เอาไปอย่างนี้แล้วกันนะครับจิ้มไปทั้งสอง skill เนี่ย อ่ะเอาชัวร์นะ มา ปึ๊บ โป้ง เก้าหมื่น นะครับแล้วก็จิ้มหน่อย หมื่นเก้า แล้วก็จิ้มเซลดิตไม่ตาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเซลดิตเขาเนี่ยจะมี ulti แรงขนาดไหนมา ulti ใส่ทามิเอลด้วยช่างกล้ามากๆเลยอะครับ โอ้ นี่ไงเป็น ulti ใส่ตัวแท้งไง โอ้โหโคตรใจได้ตัวนี้ มาป่าฟ้าเขาเนี่ยปล่อยไปก่อนนะครับเราเปิดโล่นะ แล้วก็ stun ไปอย่างนี้นะครับอืม เขาต้องเลื่อนการ์ดมายิงไป ปึ๊บ โอเค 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 มันยังไงสิเพื่อน ป๋าก็ หลับตาแล้วก็ตีมาด้วย แต่ว่าตีไม่เข้าไงโทษทีป๋า ยับยับเลยว่ะ ตียับยับ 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 ไม่ตาย แต่ป๋าเขาเนี่ยเมียนตีแล้วด้วยนะครับ แต่ว่า นี่เลย เรา play safe คือเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าผมเนี่ยไม่ลดเกณฑ์ ulti ของป๋าเนี่ย ให้ป๋าตีมาเลยนะครับ ไม่กลัวด้วยมาตีมา อ่ะ กางโล่ไปก่อนนะครับ มาเปิดโล่สะท้อนด้วย ให้ป๋าตีมา บอกเลยว่าโล่ผมถึกมากๆเลยอ่ะ อืม แล้วก็ จิ้มไป มาป๋าตีมา Come on baby ulti แล้วแหละนะครับ วัดกันไปเลย เอาตีทามิเอลด้วย ใจมันได้จัดคนนี้ โอ้โห ใครแกล้งป๋าวะเนี่ย เฮ้ย จาน จานแกล้งป๋าเหรอครับ คือป๋าตีไม่เข้านะฮะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ยิงไปแล้วก็ลูเซลนะ แล้วก็ยิงไปเลยนะครับ อย่างนี้ มา โอเคหน่อยแล้วกัน แล้วก็โบะ ปรึบ แปดพัน ป๋า ป๋าตีมาก็สะท้อนกลับไปดีครับผม นี่ไงล่ะ อาการป๋าเป็นยังไงตอนเนี้ย กางโล่ไป แล้วก็ ulti ไปเลยนะฮะ มา ปึ๊บ play safe แล้วก็ ulti ไป อืม โป้งเรียบร้อย ป๋าก็ป๋าฟ้าเถอะนะครับ ถ้าเปิดทีหลังนี่ก็ จี จี เหมือนกันอะ โอเคนะครับ ก็เป็นไงบ้างทุกคน แบบไม่นับของนะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ยื้อพอสมควรนะ เนื่องจากว่าทีมนี้เป็นทีมที่เน้นป้องกันนะครับ เป็นหลัก ถ้าจัดแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าเอาลูเดเซลหรือว่าลูเซลเข้ามาเนี่ย แทนตัวของอลิสนางฟ้าเนี่ย ก็เป็นทีมสาย damage เลยนะครับ แต่ว่าป้องกันเนี่ยจะน้อย คือเล่นได้สองแบบนะครับ ทีมนี้ ตามนั้น โอเค ในส่วนของแบบแม่น้ำของเนี่ย ผมก็จะใช้ทีมนี้เหมือนเดิมนะ ไม่เปลี่ยนนะครับ แบบนี้เลย ตาแรกแบบนับของนะ ไป โอ้ก็เป็นทีม Assault Mode นะครับ ถือว่าจัดเต็มพอสมควร ซึ่ง step เจอกับ Assault Mode เนี่ย มีอยู่วิธีเดียวนะครับ คือการรวมการ์ดนะครับ แล้วก็เปิดโล่มา Play Safe นี่คือการตั้งรับชั้นดีนะครับ แล้วก็เลื่อนขั้นการ์ดอย่างนี้ไป มา ปึ๊บ โอเค ตั้งรับไปก่อน นี่ไง การ์ดอย่างนี้ไง คือแบบอะไรกันครับเนี่ย การ์ดขึ้นอย่างนี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตาหน้าเนี่ยเรารวมการ์ด เขาก็เปิดโยยุมานะครับ อืม ตีมา แล้วก็ปึ๊บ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  สาบหิน เทเกิน รวมการ์ดมาเลยยับยับมาปึ๊บ แล้วเราก็เปิดโล่ไป แล้วก็เลื่อนการ์ดมาอย่างนี้ ปรึ๊บมาก่อน มา ulti มาแล้วด้วย ถ้าผมหลุดไปเมื่อไหร่นะโดนแน่นอนนะครับตาหน้า มาตีไม่เข้าหรอกติดโล่ไงเสียดายว่ะโทษที โอ้โหพยายามจัด <laughs> ก็ยอมยอมเข้าไปนะครับพยายามขนาดนี้ยกให้เขาไปนะฮะไม่เป็นไร แล้วก็ยังไงปึบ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 ปลืบ แล้วก็ใช้โอเคไปใส่ตัวของโดรนะแล้วก็ ตั้งรับแล้วกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนการ์ดมาอย่างนี้นะฮะมา โอเคไปก่อนนะ แล้วก็เปิดโล่มา มาเพื่อน Assault Mode ก็ตีมาบวกกับเซดิตใช่ไหม ปุ๊บ แต่ว่าไม่เข้าหรอกนะครับ
まだ隠して
Assault Mode ก็ปั่นปลืบปลืบ มันยังไงสิตีมา ที่อย่างชอบเลยอ่ะตีมาดิ
お前を敵にしておくのは惜しいな。
นาจาเหรอครับผมโป้งไม่ตายไง ไม่ตายไงครับ เดี๋ยวรอบเนี้ย Assault Mode มันตัวแตกแน่นอนเดี๋ยวน้องๆดูนะทุกคน อ่ะ ulti ไปซาริเอล แล้วก็ใช้ กลางโล่มาแล้วกัน แล้วก็ตีไปอย่างนี้นะฮะมา ไป ulti ไปเลยซาริเอล กระสุนวงจักรสองข้างเรียบร้อย สองแสนเจ็ดโคตรแรง แล้วก็ยิงไป นี่นี่นี่เจ็ดหมื่น ยอมแพ้ไหมโอ้โหอีกฝ่ายมีป่าฟ้าด้วย เมตาใหม่ห้อยป่าฟ้าไว้ <laughs> เขาก็กลางโล่เหมือนเดิมนะครับโยยุนะ แล้วก็สดิตก็ตีมาปรึบ โอ้ ดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะอีกฝ่าย แล้วก็นี่เลย stun ไป รวมการ์ดมา แล้วก็ stun ไป แล้วก็รวมการ์ดมาอย่างนี้ เป็น step ไง
まだ早いです。
ปรึบไป มันยังไงตีอลิสนางฟ้านะครับลดแกนติหนึ่งลูก แต่เอาจริงๆนะผมไม่ใช้อยู่แล้วนะครับ ulti นะ คือผมแบบว่าเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเน้น ulti เท่าไหร่นะครับ เราก็นี่เลย นะฮะ skill ของนี่ ปั่นไปเลยสอง skill แล้วก็ เอาเป็น กลางโล่แล้วกันนะครับ play safe มาปั่นไปก่อน พันสามปึ๊บปึ๊บโอ้ยโคตรแรงปั่นอีกทีนึงสองแสนปั่นอีกทีนึง มาปึ๊บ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 อย่างชอบ แล้วก็เปิดโล่มา play safe แต่เอาจริงๆนะคือแบบถ้าผมตีไปอ่ะน่าจะตายแล้วนะครับแต่ว่าเรา play safe ไว้ก่อนไงไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า play safe ไว้ก่อนนะครับมาตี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 ไม่เข้าอ่ะโทษทีว่ะ อ่ะ ulti มาโดร โดรฟ้า อ่ะห้าบาทนะครับแล้วก็ระเบิดบง ดีนะที่ติดโล่ <laughs> แล้วก็ใช้นี่นะครับฮิวมาแล้วก็ ยิงป่าฟ้าไป คือโดรตอนนี้คือไม่มีอะไรแล้วนะครับอ่ะ ฮีนมาก่อนขอฮีนหน่อย ปึ๊บแล้วก็ ulti ใส่ป่าฟ้าไป ซาริเอลกระสุนวงจักรสองข้างรวมมาแล้วก็ หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับน้องๆโคตรแรง โดรโดรโดร โดรแม่งตีดอกละสี่ร้อย คือแบบโคตรสงสาร อ่ะ ตีไป
楽しいな。
นี่นี่นี่เรียบร้อย ก็นั่นแหละนะครับ ตามนั้นนะ ถ้าเจอกับ Dust Assault Mode เนี่ย ก็ต้องรวมการ์ดไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปรีบตีนะ
どんくさいね、君。
รวมการ์ดจนกว่าจะได้ ulti หรือว่าแบบเอาชัวร์จริงๆนะครับ แบบขั้นสามอย่างเงี้ย ตีไปนี่คือตายนะครับซาริเอลนี่คือตีไปตายแน่นอนนะครับ แรงมาก ตาที่สองแบบนับของนะ เป็นทีมป่าฟ้าอีกแล้วนะครับ ก็มีซาริเอลด้วยนะอีกฝ่าย มีป่าฟ้า มีซาริเอล แล้วก็มีเกาเทอร์เขียวนะครับ เอ้า
お怪我はありませんか？
what ถือว่าช่างมันแล้วกันตามเมื่อกี้ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย อยู่ดีๆก็ยอมแพ้ ซึ่งถ้าทีมนางฟ้าหรือว่าทีมพระเจ้าเนี่ยเปิดก่อนเนี่ยคือแบบ มันจะเป็นอะไรที่แบบ easy เลยนะ คือมันตั้งโล่ได้นะครับ ตั้งแบบตั้งเกมได้ โอ้โห เจอ Assault Mode อีกแล้วเหรอ เจอเกลื่อนเกินชงเนี่ย เราก็เหมือนเดิมนะ ตาม step เดิมนะครับ คือการรวมการ์ด รวมการ์ดมาอย่างนี้ แล้วก็ตั้งโล่ไปนะครับ แล้วก็รวมการ์ดมาอย่างนี้นะฮะ อ่ะ เรียก ulti มาก่อนนะ
みんなのためです。
โอเค แต่ว่าการ์ดขึ้นแย่นะ ค่อนข้างแย่นะครับ ไม่เป็นไร ตัว damage ไม่ออกเลยนะครับ รอบนี้ มาตีมา อีกฝ่ายโยยุหรือเปล่านะ รอบนี้ ปุ๊บ ปั่นมา ปั่นไม่เข้าหรอกเพื่อนติดโล่ ติดโล่นะ แล้วก็โยยุมา โอเคนะฮะ แล้วก็ตีมาปึ๊บ หนึ่งลูกนะ แล้วก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ รวมการ์ดไปก่อนอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เปิดโล่ไป มา โอ้โห การ์ดขึ้น ถามจริงเพื่อน ตีมา ตีไม่เข้าหรอกโทษทีว่ะน้อง ตี ตี โอ้ตีไม่เข้าโคตรสงสาร อ่ะ มาแล้วการ์ด รวมการ์ดมา แล้วก็ตั้งโล่ไป แล้วก็ อืม อย่างนี้แล้วกันนะครับ มา ได้อยู่นะครับ ulti มาแล้วด้วย ขอเบิ่มๆแน่นอนนะครับ ตาหน้านะ โดรฟ้านะครับโยยุหรือเปล่า
まだ隠して
อ่ะ skill มาขั้นสามใช่ไหม แต่ว่าไม่เข้า <laughs> นี่คือขั้นสามของ Dust Assault Mode นะครับ แต่ตีไม่เข้าไงเพื่อนโทษที เพราะว่าผมเนี่ยถึกมากๆเลยอ่ะตัวผมอ่ะ โอ้โห อย่างเท่ ulti โดมาแล้วด้วย เราก็ต้องใจเย็นนะ ช่างมันนะครับ ulti โดก็ปล่อยมันไปนะฮะ มา ตีมาเพื่อน ก็หวังว่าจะไม่แรงนะ ulti โด ulti โดนี่คือเท่าไหร่เพื่อน เต็ม max หรือเปล่า ถ้าเต็ม max ก็แตก <laughs> อ่ะ ดูซิว่าแรงไหม โอ้โห ยังก่อน ยังก่อน ยังก่อน
配信者は死を。
ลดเกณฑ์ ulti หนึ่งลูก หนึ่งลูก Heavy Metal อีกแล้ว Heavy Metal อีกแล้ว เดลดิดแดงก็มี ulti แล้วด้วยแต่ว่า ใจเย็นนะครับใจเย็นสู้เสือ มา เปิดโล่มา play safe สะท้อนกลับไปยับยับอ่ะบอกเลย แล้วก็ลด damage ไป โอเค มา Assault Mode กล้าศาสตร์มาหรือเปล่านะครับ เดลดิดก็ตีมาไม่เกรงกลัวต่อบาปเลยนะครับ ulti มา ulti ใส่ซาริเอลนะ
お前を敵にしておくのは惜しい。
เดินมาแบบหล่อๆแล้วก็ โอ้โห <laughs> โคตรเบาเลยอ่ะเพื่อน นี่คือแบบ ulti ของ ulti ของสดิตหรือเปล่าทำไมมันเบาจังอ่ะ เราก็นี่นะฮะ ระเบิดไป นี่เลย แล้วก็ซาริเอลก็ตีไป น่าจะตายนะแล้วก็นี่นะครับ ลดเกณฑ์ติหนึ่งลูก อืมมา ถ้าไม่ตายก็ต้องมาวัดกันว่าแรงหรือเปล่านะครับโอ้เซลดิตแม่งแตกไปเลย มันถึงเวลาแล้วแหละที่เธอต้องทำนะครับไป ปังโอ้โหอย่างชอบ โอเคหนึ่งลูกโอ้โหแต่ว่าแต่ว่ารวมการ์ดสวยจัดอีกฝ่าย เอาเรื่อง ดวงเขามานะครับคนนี้ รวมการ์ดสวยจัด อะไรกันครับเนี่ย
忠告だ。
ulti มา
生地タフだと地獄を。
โอ้โห <laughs> แต่ว่าเขารวมการ์ดสวยจัดเลยนะเมื่อกี้ แต่ก็ จี จี เพื่อนให้ป่าเขาแบบยืนอึ้งยาวๆ อืมไป ไม่ดีกว่า รวมการ์ดมาอย่างนี้ แล้วก็ใช้ซาริเอลตีไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ ค่อยๆ stun ไปนะฮะอย่าเพิ่ง stun แบบรีบๆค่อยๆไป
諦めるのはまだ早いです。
ปึ๊บ เรียบร้อย โอเคนะครับเป็นไงบ้างทุกคน ก็อย่างที่บอกไปนะครับถ้าเจอกับ Assault Mode เนี่ย น้องๆต้องเล่นแบบรวมการ์ดไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปรีบตีนะ ซึ่งผมคิดว่าไอ้อีกฝ่ายเนี่ยคงไม่มีการ์ดโยยุทุก turn หรอกนะครับไอโดรฟ้าเนี่ย เราก็หาเวลานั้นนะครับหาเวลาที่โดรฟ้าไม่มีโยยุ หรือว่าจะเล่นแบบว่าเรียกเกน ulti ยับยับก็ได้ได้เหมือนกันนะ คือรวมการ์ดไปยับยับก่อนนะครับแล้วก็เอา ulti ของไอตัวทามิเอลเนี่ยสาดไปเดลดิตนี่คือตายเลยนะครับแรงมาก ulti มันจะแรงตามป้องกันไง ซึ่งพลังป้องกันของทรามิเอลเนี่ยมันคืออันดับหนึ่งของเกมนี้ไงแน่นอนนะครับการันตีความแรงอยู่แล้ว ส่วน ulti ของซาริเอลเนี่ยคือแรงมากนะครับโอกาสติดคีสามเท่าอ่ะแรงไหมล่ะ ซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกไปนะครับว่าทีมนี้เป็นทีมที่เน้นป้องกันเป็นหลัก ถ้าจัดแบบผมนะ จะเน้นป้องกันนะครับแต่ว่าถ้าจัดแบบว่าเอาลูเซลลงมาเนี่ยทีมจะเน้นไปทางโจมตีนะครับก็จะมีลูเซลนะครับหรือว่าลูโดเซียล มีทรามิเอลนะครับแล้วก็มีซาริเอลนะครับสามตัวนี้ตัว sup ก็เป็นอลิสนางฟ้านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่เล่นได้ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นทีมที่ ต้องปั้นของให้เยอะๆนะฮะ ปั้นแฟร์เยอะๆ จะโหดกว่านี้ นี่คือผมไม่มีแฟชั่นเลยนะ ต้องบอกก่อน คือแบบผมไม่ได้ซื้อแฟชั่นเลยนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งทีมที่ผมคิดว่าเอามาชนะทีมคิงฟ้าปีกได้นะทีมเนี้ย ถ้าเปิดก่อนนี่คือ easy เลยนะครับ ทีมคิงฟ้าปีกนี่ทำอะไรไม่ได้นะ ติดโล่ของลิสนางฟ้าแล้วก็ติดไอตัวโล่ของตัวทราเมเอลนะครับ ผมว่าเป็นหนึ่งทีมที่เล่นสนุกนะ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปของผมคลิปหน้าเนี่ยจะคลิปอะไร ก็ฝากกดติดตามมาด้วยครับในผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม